คือ เรื่องของ พลังงานเนี่ย มันมีเยอะมากมายพลังงานเนี่ย ความร้อนแสงสีเสียง พลังงาน ไฟฟ้าพลังงานสนามเหล็กพลังงานกล พลังงานศักย์พลังงานจลน์ พลังงานลม พลังงานลมนี่ก็มีที่เขาเอามา ใบกังหันลมเนี่ย แล้วก็แปลงจากกังหันลม มาเป็นไฟฟ้า จากไฟฟ้าเราก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมากมาย หลายเยอะแยะพลังงานนะ แม้แต่รถในปัจจุบันนี้ก็ใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะแยะ แล้วก็ เรายังไม่พูดถึงเรื่องของพลังงานจากน้ำมันการจุดระเบิดเผาไหม้ในห้องเครื่องของรถยนต์นะ เดี๋ยวนี้รถยนต์ก็มาใช้ไฟฟ้ากันเยอะ เริ่มเริ่มมาใช้กัน นั้นพลังชีวิตของเราก็เป็นพลังงานรูปหนึ่งเหมือนกัน พลังของ จิต ก็เป็นพลังงานรูปหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้น ส่วนกายเนี่ยเราถือว่าเป็นสสารเนาะ สสารนะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของจิต ก็เป็นเรื่องของพลังงาน ส่วนเรื่องของพลังชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องของกายละเอียด กายละเอียดที่เราสามารถสัมผัสกันได้ นะ ที่เราสัมผัสกันอยู่เนี่ย สัมผัสพลังสัมผัสพลังเนี่ยนะ คือเราสัมผัส พลังชีวิตคือพลังกายละเอียดใช่ไหม มันก็จะมีกาย หยาบ กายพลังที่เราสัมผัสกายละเอียดนะมาอีกนะแล้วก็ มาที่กายจิตใช่ไหมกายอารมณ์อย่างเงี้ย ก็เป็นกายกายกายกันไป สุดท้ายก็เป็นกายธรรม ธรรมกายกายธรรม จะเป็นกายที่ กาย ที่เป็นสภาวะที่มันว่างๆเป็นกายแห่งดวงปัญญานั่นแหละ ฉะนั้น เรื่องของพลังงานเนี่ย ถ้า มันมาเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณปั๊บ ยังไงยังไงเนี่ยมันต้องผ่าน ผ่านกายผ่านพลังชีวิตผ่านผ่านพลังชี่ผ่านมันจะผ่านอยู่บริเวณนี้แหละ การรับรู้ต่างๆอายตนะทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ที่เรารับรู้สัมผัสได้เนี่ยนะ มันต้อง รับรู้ผ่านกายใช่ไหม กายทั้งกายหยาบกายละเอียด หมายถึงว่า ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ ธรรมอารมณ์ใช่ไหม เออก็เรียกว่าการรับรู้ ธรรมอารมณ์นี่ก็ เป็นมโนวิญญาณ มโน ตัวมโนวิญญาณ อันเนี้ยมันอยู่ที่กายเพราะว่ามันอยู่ที่แล้วเขาเขาถือว่าอยู่ในกายอยู่นะอายตนะทั้งหกเนี่ย แต่ในกายเราเนี่ยมันมีกายละเอียดใช่ไหมมันมีกายพลังอยู่แล้วมันก็มีเรื่องของ เขาเรียกว่าอย่างหัวใจเราทำงานอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าหทัยรูป หทัยรูปมันก็เป็นรูปละเอียดไปอีกก็คือก็เป็นส่วนของเรื่องของพลังงานนั่นแหละ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เราทุกข์ หรือว่าเราสุขเนี่ยนะ มันจะเรื่องของพลังงาน ความสุขเนี่ย เวลาที่ เรา รับรู้ปรุงแต่งเนี่ยนะ มันมันความสุขเนี่ยที่จริงแล้ว เหตุปัจจัยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะแต่ความสุขจริงๆเนี่ยไอ้ตัวสุขจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละ นะ บางคนเนี่ย ได้ไปเที่ยว แล้วมีความสุขบางคนได้ไปกินเหล้าแล้วมีความสุข บางคนได้ไป อ่าดื่มกาแฟก็มีความสุข แล้วแต่ นะแต่มันก็คือสุขนั่นแหละ บางคนทำกุศลรู้สึกมีความสุข แต่ที่จริงมันก็ เหตุปัจจัยแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยแต่ว่าสุขก็คือสุขก็คือตัวเวทนา เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์ บางคนก็ ทุกข์กายบางคนก็ทุกข์ใจ นั้นทุกข์เนี่ยมันมีแค่สนามศึกษาเรื่องของทุกข์เนี่ยมีสองที่ ไม่ที่กายก็ที่ใจ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปไหนไกลถ้าอยากศึกษาเรื่องของทุกข์ ตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยเราศึกษาเรื่องของทุกข์ พุทธเจ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดเรื่องของทุกข์นะ การดับทุกข์การพ้นทุกข์ ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องพูดเรื่องของทุกข์ มันแล้วแต่ว่า เราจะรู้จักมันแบบไหน ในเรื่องสุขเรื่องทุกข์เนี่ยนะ เรื่องของกลิ่นเรื่องของตาเรื่องของ อย่างกลิ่นเนี่ยเราเหม็นแต่แมลงวันมันมันมันชอบมันหอม เราเหม็นแต่หมามันหอมเออ คือมันรู้จักกันต่างกันเองแต่มันรู้ว่าเป็นกลิ่น เขาเรียกว่า สภาวะเนี่ยมันมันมีเกิดขึ้นเหมือนกัน สภาวะของกลิ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นเหมือนกัน หรือว่าสภาวะของเราหิว เราหิวก็หมาหิวอะเหมือนกันสภาวะเหมือนกัน เนี่ย แต่ว่า เราหิว กับต่างชาติก็หิว ถ้าเขาจะบอกเราว่าเขาหิวเขาเขาพูดไม่ได้ภาษาไทยใช่ไหม ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า hungry hungry เนี่ย hungry หิว คนไทยก็เรียกว่าหิว แต่สภาวะธรรมก็คืออาการที่มัน ท้องมันปั่นป่วนมันอยากจะมีอาหารเข้าไป คืออยากกินอาหารนั่นแหละ สรุปนะ นี่เป็นเรื่องของสภาวะ นั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อาการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือการเคลื่อนที่ของธรรมธาตุแล้วก็พลังงานที่จริงแล้วมันคือพลังงานที่มันทำงานนั่นแหละ อ่า เราก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ ด้วยร่างกายในร่างกายเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพลังงานนะ อ่า ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพลังงาน ในเซลล์ในแต่ละ โมเลกุลในแต่ละ อะตอมเนี่ยประกอบด้วยเซลล์ทั้งนั้น เออประกอบด้วยพลังงานทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ แล้วขยายขยายขยายไปเรื่อยมันก็คือว่างคือพลังงาน นั้นทุกอย่างเนี่ยเกิดจากความว่างนั่นแหละ เกิดจากธรรมธาตุเขาเรียกปฐมธาตุปฐมธาตุเดิมแท้ ปฐมธาตุเดิมแท้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นธาตุที่มันปรุงแต่งไม่ได้ มันเป็นสังอาอสังอสังขตธาตุก็เรียกอสังขตธาตุธาตุที่ปรุงแต่งไม่ได้ เพราะมันมันมีมันอยู่มันเป็นมันอย่างนั้นอ่ะไอ้ปรุงแต่งให้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ อย่างนิพพานธาตุเนี่ย ปรุงแต่งไม่ได้เพราะว่าไม่มีมาไม่มีไปไม่มีเล็กไม่มีใหญ่ไม่มีขาวไม่มีดำไม่มีเวลาไม่มีมันไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวที่เราจะไปปรุงแต่งเขาได้แต่มันมี สภาพนั้นสภาวะนั้นมีอยู่จริงๆมันก็ไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นสภาวะคือสิ่งนั้นมีอยู่จริงๆนิพพานน่ะมีอยู่จริงๆแล้วนิพพานเนี่ยก็มีอยู่ในตัวเรานี่แหละด้วย ทุกๆอณูในร่างกายเราก็มีนิพพาน ทุกๆอณูเราในร่างกายก็มีอวิชชา ทุกๆอณูในร่างกายเราเนี่ยนะ ก็มีธรรมธาตุอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ฉะนั้น การที่ครั้งแรกมาสเตอร์ ให้เราศึกษาเรื่องของธรรมะก่อน ก็เพื่อให้เราเข้าใจ ว่าสิ่งที่มันเป็นเราอยู่ทุกวันเนี้ยมันคืออะไร มันปรุงแต่งจากอะไร ในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ย มันคืออะไร แล้วสิ่งไหนที่มายึดก็คือแค่ธรรมธาตุหนึ่งมายึดธรรมธาตุอีกหนึ่ง แค่นั้นเอง
ใหม่
อ่ามีรูปมีรูปนามและก็มีสิ่งหนึ่งมายึดรูปนาม ก็เป็นอย่างเงี้ย ทีนี้ ในกลุ่ม เอ็ม เอส อาร์ ของเราเนี่ย ทุกคน ที่จะให้คนไทยเราเนี่ยลดอัตรากัน ลดอัตรากันลงไปเยอะๆๆแต่ว่า เราจึงจำเป็นต้องมี ไม่รู้ว่าภารกิจเนี่ยมันจะใช้เวลา นานแค่ไหน แล้วก็ มันจะต้องใช้เงินใช้ทองเท่าไหร่ แล้วมันจะต้องใช้ความลำบากเหนื่อยยากแค่ไหนนั้นทุกคนจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนจะต้องมีความมั่งคั่ง และทุกคนเนี่ยต้องพร้อม ที่จะไปในทางที่ หลุดพ้น ด้วย นั่นหมายถึงว่า พอเราสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วใช่ไหมเราก็ทำงาน เพื่อ สังคม แล้วเราก็มีเงินมีทองมีความมั่งคั่งที่จะไป จ่ายหรือเอาไปเพื่อสิ่งนั้นได้บางส่วน เราก็ไม่ลำบาก นะถึงแม้ เราจะตายไปเราก็ไม่ไปลงอบาย